ไก่ไก่เหมียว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 ไก่ไก่เด็กวัดโป่งชัย พักผ่อนหย่อนใจกันเนาะไก่ก็ออกหากิน ไก่จะไม่นอนกลางวัน ไก่ตื่นเช้าแล้วก็จะเดินวนไป เที่ยวไปวนไป หาอะไรกินกันไปเรื่อยๆครับ ส่วนเหมียวเหมียว กินข้าวแล้ว ก็จะหาที่พักผ่อนหย่อนใจกันละ หลบตรงนั้นนอนตรงนี้พักผ่อน ตามอัธยาศัย มุมนี้ก็ดี มุมนั้นก็ดี อยู่กันที่นี่เด็กวัดโป่งชัย เหมียวเหมียวใหญ่ๆเล็กๆใหญ่ๆอยู่กันกับไก่ใหญ่ไก่เจี๊ยบ อยู่กันด้วยความรักสามัคคีกับธรรมชาติ ในช่วงนี้ช่วงหน้าฝน แมลงต่างๆก็เยอะเนาะไก่ก็ออกหากินกันได้ตามสบายเลยครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติของ สัตว์โลกทั้งหลาย อยู่ร่วมกัน ก็เป็น สีสันแห่งโลก ที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมาให้อยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ เป็น ห่วงโซ่อาหารซึ่งกันและกัน ไก่ก็กินแมลงกิน ดินกินหญ้ากินใบไม้กับ ธรรมชาติ เหมียวก็กินอาหารที่ เป็นธรรมชาติด้วยและเป็นอาหารที่ มนุษย์ ที่คนเราให้ด้วยนะครับ แต่เหมียวเหมียวที่นี่ไม่ค่อยรังแกสัตว์ ไม่ค่อย กินแมลงไม่จับแมลงครับ เขาจะ เว้นไม่ไม่กวนกันไม่ทำร้ายชีวิตของสัตว์โลกทั้งหลายครับ ก็เป็นความสุขของน้องเหมียวเนาะ <laughs> ที่ได้รับความเมตตาจาก ศรัทธาญาติธรรม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ให้ความรักความเมตตาน้องๆเหมียวมาได้ กินได้อยู่ณวัดโป่งชัยแห่งนี้ครับ ก็ขอ อำนวยพรให้ทุกท่าน ที่มีความรักความเมตตาต่อน้องๆเหมียวโชคกับความสุขความเจริญช่องหลวงปู่เนาะช่องนี้ช่อง ปอสิทธิวรวงศ์ช่องนี้ อาจจะมีคลิปไม่มากไม่หลากหลายเท่าไหร่เนื่องจากว่า ช่องนี้ พื้นที่มันเต็ม ไม่สามารถทำได้ต่อเนื่องเยอะๆได้นะครับก็ฝากอีกช่องหนึ่งเนาะอีกสองช่องครับ มีช่อง แอลเหนือกันเจ้านะแอลเหนือกันเจ้าและช่อง ดูดีสุขใจนะ ช่องแอลเหนือกันเจ้าก็จะมีเรื่องราวอะไร ได้เยอะหน่อยเพราะมัน เป็นช่องที่ทำสำหรับ YouTube อย่างเดียวนะทำเพื่อน้องๆเหมียวครับ ก็ขอ ให้ทุกคนทุกท่านลองเข้าไปดูเนาะคนที่ยังไม่ได้เข้าไปติดตามเข้าไปดูในช่อง แอลเหนือกันเจ้าครับ ก็ขอเชิญเนาะเข้าช่องนั้นได้เลยครับ เข้าดูเข้าชมเข้ากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อน้องๆเหมียวครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเสด็จสมปรารถนาทุกประการเทอญสาธุ อายุวัณโณสุขังพลังเจ้า